โยโสภาวาวรหังสัมมาสัมพุทโธสวาคาโตเยนะภาคาวตาธรรมโมสุปฏิปันโนยาสภาคาวโตสาวกสังโวตัมมายังภาคาวันตังสะธรมมังสะสังคัง อิเมหิสักกเรหิยธารังอาโรบิเตหิอภิปูชยามาสาธุโนพันเตพะเขวาสุจิรปารินพุโตเปีปัจจิมาชนะตานนกรรมปมานาสา อีมิสักการียตุกาตปันนาการภูเตปฏิคันหาตัอัมหากังทีขารตังหิตายาสุขายาอรหังสัมมาสัมพุทโธผขวาุูธังระขวันตังอภิวาเทมี สวาคาโตภาคาวตาธรรมโมธรรมนัมมามสายสุปฏิปันโนภาคาวโตาสาวกาสังโคสังขังนาัมามิ หันธรรมยังพุทธสาภควะโตปุพพาคณา玛การังการโรมาเซนาโมตัสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธานโมตัสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา นโมตัสสะภาคขววโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธานุสติในยังกะโรมาเสตังโคปนาะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทวะอะภุคต เอีนติปิโสพระขาวาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอานุตโรปุริสัทธมสารทิสัทธทวมโนสานังพุทโธพระขาวาติ อัธรรมยังพุทธาพิคิติงการโรมาเซพูทวารหันตาวารตาทิคุณาพิยุตโตสุธาพิยาณการุณาหิสามาคาตะโตโหเทสิโยสุชาตังกามังวสุโร วันธามหังตมรนังสิรสาชินินทังพุทโยโยสัพปานินังสารนังเขมมุตตมังปัตมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังพุทธาสหสมิทาโสวา พุทโธเมสามิกิสโรพุทโธทุคาสคาตาจาวิทาตาจหิตสเมพุทธาสาหังนิยาเทมีสารีรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจริสามี พุทธเสวสุขุทิตังนาทิเมสารังอันยังพุทโธเมสารังวารังเอเตนะสาจาวาชนะวัดเธอยังสาธุศาสนีพุทธังเมวันธรมานีนาะยังปุญยังปสุตังอิธา สัพเพปิอันตารายามิมาหิสุงตัสเตชะสากาเยนวาจายวเจตสาวาพุทธทกุกมมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันห้าตัวจะยันตังการันตรสังวริตุงวาพุทธท หันธรรมยังธรรมานุสติในยังกโรมาเซสวาคาโตภะคาวตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ ทันนทร,รมยังงทร,รมาพิ่คิติงกาโรมาเซสาวาคาตาตาทิคุณโยขาวเสนาเซโยโย,ยมคับปากะปริยาติวิโมคเพโทธรรมโมกุโลกปัตตานาตาทะทธารทธาริ วันธังมะมหารังวรธรรมเมตังธรรมโมโยสาพพานินางสารางเคมมุตตมังทุติยานุสติธานังวันธามิตังสิเรนังธรรมสาสหาสมิทาโซวา ธรรมโมมสามิกิสรธรรมโมทุกขาสัาตาจาวิทาตาจหิตาสามีธรรมมาหัางนิยาเทมีสาริรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจริสามีธรรมมเสวาสุธรมมตัง นาทิ่มสระนังอันยังธรรมโมมีสระนังวรังเอเตนะสาจาวะเชนะวะเทยังสาธุศาสเน,นธรรมมเมวันธรรมานีนายังปุญยังปัสุตังอิทาสาเพปิอันตรายามี มาเฮทรงตาสเตชาซากาเยนวาจายวาเจตสาวาธรรมเมกุกมังปกตังมายายังธรรมโมปฏิคันหาตัวจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธรรมเมหันธรรมยังสังขานุสติในยังกโรมาเซ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสาภาขววตโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทัขิเนโยอัญชลีการะิโยอาโนตารังปุญญาเขตังโลกาสติ